ในวันนี้จะพาทุกคนไปแต่งมุมทำงานให้ดูดีขึ้นดูง่ายขึ้นด้วยเทคนิค DIY ง่ายๆและราคาไม่แพง วันนี้คนเรา Atompakon นะครับเราจะแปลงโฉมจากโต๊ะทำงานน่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้ให้ดูมินิมอลน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับในขั้นตอนแรกโต๊ะของเรามันมีความเก่ามันมีความสกปรกที่เราไม่สามารถทำความสะอาดได้แล้วเราก็เลยไปได้ผ้าคลุมโต๊ะลายน่ารักน่ารักอันนี้มา คลุมทับไปเลยก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยได้โต๊ะใหม่หรือเปล่านะ ทำที่ใส่ปากกาดินสอด้วยกระป๋องเปล่าๆอันนี้เราจะเอากระป๋องเปล่าๆทำความสะอาดซะก่อนแล้วก็พ่นสีทับไปเลยอันนี้เราใช้เป็นสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เราจะใช้กล่องลังที่เราได้จากการไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของออนไลน์จำนวนมากเนี่ยนะคะนำมาห่อกระดาษสีน้ำตาลให้ครบทุกด้านเพื่อคลุมโทนให้มีความเรียบร้อยอาจจะตัดกระดาษเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ทำเป็นขอบด้านบนนิดนึงเสร็จแล้วปุ๊บสามารถปริ้นคำพูดตัวหนังสือข้อความแปะลงไปได้มันก็จะกลายเป็นกล่องเก็บของที่มีความน่ารักสบายตา ที่วางโทรศัพท์ทำง่ายมากเริ่มจากเราจะเอาไม้ไอติมมาวางเป็นรูปตัว A แบบนี้นะฮะติดกาวยึดตัวขีดทั้งสองด้านไว้กับไม้ไอติมแล้วก็นำไม้ไอติมอีกอันมาวางแนวนอนและใช้กาวยึดติดกับฐานเพื่อเป็นตัววางโทรศัพท์มือถือหลังจากนั้นใช้ไม้ไอติมอีกอันตัดส่วนหัวด้านบนนำมาติดไว้ด้านหลังก่อนแล้วก็นำอีกส่วนที่ถูกตัดมาติดกาวทำเป็นตัวค้ำทั้งหมดไว้เราก็จะได้ที่ตั้งโทรศัพท์น่ารักน่ารัก โต๊ะของเราเราคลุมผ้าไปใช่ไหมจำเป็นจะต้องมีที่วางแก้วไม่งั้นเขาก็จะเปียกเนาะใช้ไม้ไอติมเหมือนกันเอาไม้ไอติมจำนวน5อันมาตัดส่วนหัวและส่วนท้ายออกแล้วก็ใช้ไม้ไอติมแบบกลม4อันมาวางเป็นฐานแบบนี้ติดกาวเข้าด้วยกันโดยเริ่มจากริมสุด2ฝั่งก่อนและหลังจากนั้นแล้วก็นำไม้ไอติมทั้งหมดมาจัดวางโดยให้เป็นระยะเท่ากันเท่ากันในลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณนี้ ก็ลองเอาข้าวของที่เรามีวางใส่ไปดูเราวางหนังสือของเราซึ่งก็หาซื้อได้แล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปพอเริ่มมีของเราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าก็จะเป็นประมาณนี้มีวางหนังสืออยากให้มุมทำงานหอมๆก็วางเทียนหอมสักหน่อยจากเซต DIY Candle Making Kit ตรงส่วนข้างหลังด้านหน้าของเราถ้าปล่อยไว้เปล่าๆโล่งๆมันก็จะดูจืดชืดใช่ไหมลองทำโปสการ์ดดูหน่อยนะครับเราจะวาดขึ้นมาเอง ในแอป Procreate ใน iPad นะครับ โดยใช้เซต brush Procreate ของเราเองนะ วันนี้ใช้ตัวนี้เดียลายเส้นมันก็จะดูแบบนุ่มนวลนิดนึง เขียนข้อความให้กำลังใจตัวเองนี่ เวลาเรามองขึ้นไปก็จะแบบมีกำลังใจ หรือรูปศิลปินที่ฮิวจิตใจของเรา วันนี้เราใช้รูปชอนเมนเดสนะครับ ลากเส้นทาบไปให้ความมินิมอล เติมสีสักหน่อยหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ น่ารักไหมน่ารักเสร็จแล้วปริ้นเป็นขนาดโปสการ์ดหรือขนาดตามใจชอบได้เลย ตอนแปะก็อาจจะมีเทปด้านบนติดไว้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยง่าย และอีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันก็คือ ติดเป็นโปสเตอร์หรือว่าปฏิทิน Atompakon Studio ภูมิใจเสนอ ปฏิทินผ้า canvas สีน้ำเงิน navy แบบนี้ อันนี้เป็นปฏิทินผ้า canvas อย่างดีขนาดไซส์ประมาณ A2 นะครับ สกรีนสีขาวลงบนผ้า canvas สีน้ำเงิน เป็นลายที่ชื่อว่า Moon Night มีความดวงดาวตอนกลางคืน มีความพระจันทร์ มีความเทคโนโลยีต่างๆ จะเอาไปประดับมุมโต๊ะทำงาน ประดับบ้านประดับห้อง น่ารัก ตัวผ้ามีความหนาแนะนำว่าให้ใช้กาวสองหน้า เทป หรือว่าหนีบแขวนนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานนะฮะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยได้แล้วที่เว็บไซต์ tuputo.com และนี่ก็คือการตกแต่งมุมโต๊ะทำงานง่ายๆ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นไง พอได้ไหมอยากได้ปฏิทินผ้าเข้าไปจับจ่ายใช้สอยได้ที่เว็บไซต์ของเรา tututo.com มีทั้งปฏิทินผ้า มีเซตเทียน มีต่างๆ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ตมกรไปแล้วครับ บ๊ายบาย